สวัสดีครับ พบกับช่างอุดอีกแล้วครับมื้อนี้มาแบบมืดๆจักหน่อย เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องครับ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องใส่ละตัวเก่าอยู่ใส่ละ ลองมองว่าง เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะ เปลี่ยนโซ่หน่อยเปลี่ยน อ่าอย่างกิ่งอย่างกดนะครับ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการเปลี่ยนเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่อง อ่าให้หลายๆคนอันเปลี่ยนอย่างกิ่งอย่างกดมันมันก็บ่บ่ได้ยากเกินไปเนาะพี่น้องมันก็ขันน็อตออกเข้า แต่ว่าโดยเพื่อนช่างที่อยากรู้หลายส่วนมากที่อยากเห็นก็คือตัวเนี่ย ตัวเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยครับ เขาเปลี่ยนกันจั่งใด บ่ผ่าเครื่องเปลี่ยนได้บ่จั่งซี้นะผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ โดยบ่โดยบ่ผ่าเครื่องอันนี้ผมเปลี่ยนเข้าไปแล้วครับเนี่ยอันนี้คือตัว ตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่ อัน สิ่งที่ผมเฮ็ดหรือที่ผมเปลี่ยนนี่บ่ถูกหลักการในวิชาช่างหรอกครับแต่ว่า อ่าก็มาประยุกต์ดัดแปลงใช้ก็เพราะว่าบ่อยาก บ่อยากไปผ่าเครื่อง บ่อยากไปเปิดทางฝาขัดนะครับมันจะ เฮ็ดให้เสียเวลาแล้วก็ลูกค้าก็เสียเงินเพิ่มอาจจะเสียประกันเสียหยังไป ก็ลูกค้าบ่มีเงินแหน่ก็เลยจำเป็นต้องมา มาเฮ็ดทางนี้ อ้าวไปชมกันเลยครับว่าเฮ็ดจั่งใด สูตรบ้านๆครับ ผมก็สิใช้วิธีแบบบ้านๆปกติมันหมุนเข้ามันหมุนเข้าทางนี้นะครับเนี่ย มันหมุนเข้าทางนี้ โซ่เวลาโซ่มันแล่นมันก็สิทำงานหมุนไปจั่งซี้มันจะบ่หมุนกลับหลังครับถ้าหมุนกลับหลัง โซ่มันจะบ่หมุนกลับอันโซ่บ่มันจะบ่หมุนไปข้างหน้าจั่งซี้โซ่มันจะหมุนคืนถอยหลัง มันได้เฮ็ดตัวนี้แน่นมันจะบ่หลุด วิธีเอาออกก็ คือผมเว้าที่แรกครับคือต้องไปผ่าเปิดฝั่งคลัตช์ แล้วก็หาตัวเครื่องมือพิเศษไปจับแกนมันไว้เพื่อจะหมุนคายออก บัดนี้ผมเอาง่ายๆซะ อันช่างขี้คร้านพี่น้อง คร้านม้างม้างมันก็เป็นค่าใช้จ่ายลูกค้าอีกนะครับเพิ่มหลายอย่าง ผมก็สิสับจั่งซี้เนาะก็สับ สับทวนเข็มนาฬิกาเลยครับทวนเข็มนาฬิกาสับไปเรื่อย สับอันกลางไอ้ตัวนี้มันแตกนำแล้วก็สับตัวนี้นำ ขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อย มันก็จะ มันจะออกมาประมาณพอกลอกออกมาเนี่ย ง่ายป่ะพี่น้องว่าง่ายก็ง่ายว่ายากก็ยาก ดีในแกนมันจะซุบเข้าไปเวลาหมุนเขาเขาก็หมุนเขาจั่งซี้ หมุนเขาคือเก่า พี่น้อง หมุนเข้าไป เอาตัวใหม่ผมสิเอาตัวใหม่มาให้ดู ตัวใหม่ผมจะเปิด นี่พี่น้องตัวใหม่ เนี่ยตัวใหม่ อันนี้อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออันเพื่อนช่างก็ได้อย่าว่าโอ้ย เฮ็ดบ่ถูกหลัก อัน แม่นอยู่ครับยอมรับบ่บ่ถูกหลัก แต่มันใช้งานได้ก็ ถามว่า สองฝั่งนี่ใส่ฝั่งใดครับ เขามากอันนี้มา มากอัน ด้านขาวด้านหยังอะ ถ้าใจดีผมจะเอาขาวออกเลยครับ แต่ว่าเบื้องด้านข้างมันก็เสมอกันอยู่นะครับ อันนี้เฟืองปั๊ม ไข่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับเอาเบิ่งเบิ่งให้เทียบเบิ่งซะเนี่ยมันก็จะมี K เค ดับเบิลยู บี คือกัน ข้างนี้ครับ เค ดับเบิลยู บี สังเกตทางนี้มันจะเป็นตุ่ม ทางนี้มันจะเป็นตุ่มเนาะเฮาก็ใส่คือเขาก็ได้ ทางนี้มันมันเรียบเนาะเสร็จให้พี่น้องเบิ่งก่อน เสร็จทางนี้มันเรียบ อันทางเรียบมันจะข้างใน อันนี้ผมตอนผมถอดออกอันนี้มันอยู่ข้างใน เอ่อมาสังเกต มันก็จะมี ตุ่มเป็นจุดนี่เนี่ยเป็นจุดเป็นจุด อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีก็เป็นจุดเป็นจุดเขาเอาทางนี้ก็ได้พี่น้อง เอาทางนี้ออกมา ตอนเอาเข้าคือกันครับวัดเบิ่งนะ แขวพี่น้องมึง พี่น้องมึงแขว แขวมัน ห่างมันมันซ้ำกันบ่ อันนี้อันใหม่เด้นี่ อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวเก่าครับอันนี้ตัวเก่า เวลาใส่ เวลาใส่ก็ ผมก็จะเอาตามนี้ละไข่อันตัวใดก็ไข่ตัวนั้น มันก็จะหมุนเข้ามัน ตอนเอาใส่ก็บ่ยากครับ ก็หมุนเข้าปกติธรรมดา นะ มันก็จะเข้ามั่งนั่นบ่ง่ายบ่พี่น้อง ถามว่าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันสิอยู่ เฮ็ดจั่งใดมันสิอยู่ กะตีเข้าไปธรรมดา ตีเข้าไปธรรมดา ก็สิอันนี้ ตีแต่ว่าเนี่ยบัดนี้สิตี สิตีไปข้างหน้าเด้ครับบัดนี้จากที่เคยตีถอยหลังก็สิตีไปข้างหน้า สิตีไปข้างหน้านะครับเนาะ ตีไปข้างหน้าก็ อย่าอย่าอย่าตีใส่ยางนะ อย่าตีใส่ยางนะครับให้ตีใส่ตรงเหล็กนี่ละ ตรงเฟืองเหล็กเนี่ยตีไปข้างหน้าตีจักสามสี่บาทมันก็ มันก็ ไปแล้วครับ มันบ่หลุดครับจั่งใดก็บ่หลุด เพราะว่ามันจะหมุนปั่นอยู่นี่ เห็นบ่ ตีจักหน่อย ไปอัน ตีไปเรื่อยๆถ้าเข้าด้วยความเร็วมันก็จะเข้าเลยครับ นะ ถ้าบ่ตีก็ย่านมันหลุดนะครับตีด้วยความเร็วให้มันเข้าจักหน่อย หมุนอิสระ เบิ่งง่ายก็ง่ายครับเบิ่งยากก็ยาก จักบาทละ ถ้ามือหมุนออกจั่งซี้มันบ่ออกก็ ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง ถ้ามือหมุนถอยมาจั่งซี้แล้วมันลอยลอยลอยออกมานำก็แสดงว่า ยังใส่บ่ได้
มึงใส่บ่ล่ะ
นี่ถ้า
มึงเอาใส่บ่
ถ้าถ้าถ้ามือหมุนกลับข้างสิ
บ่มึงให้แม่เอา
ถ้าเฟืองถ้าเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องมันมันถอนออกมานำก็แสดงว่ายังบ่ได้เนาะครับเนาะ นี่ถ้าเราหมุนเขาจั่งซี้แสดงว่ามันได้แล้ว
ไม่
เพราะว่า
มันสอง เอาออกก่อนไม่เอาหัว
เป็นไง เอาละครับ
อันนี้เอาออกก่อน อันนี้
ง่ายๆถอดเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องแล้วก็ใส่ ง่ายๆครับบ่ต้องไปยุ่งยากซีเรียส ตัวมันสิมีเศษนั่นเศษนี่นิดนึงเราก็ทำความสะอาดออกให้ ลูกค้าไป สังเกตว่าครับนี่ ถ้าเขาหมุนถ้าเขาหมุนขึ้นถอยหลัง หมุนทวนเข็มนาฬิกา มันบ่คายออกมาก็แสดงว่าใส่ได้แล้วครับ ถ้าเขาหมุนจังซี่มันบ่คายออกมาก็แสดงว่าใส่ได้เพราะตอนเวลาทำงานมันก็จะหมุนไปจังซี่ครับมันจะหมุน คือมันจะล็อกมันจะบ่หลุดเนาะครับเนาะ ครับอันนี้ก็ เป็นแนวทางในการเปลี่ยน เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ อ่ะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ